โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's 2 วันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ เจ็ด กันแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Custom Night ซึ่งอันแรกที่ผมจะเล่นก็คือ เอ่อ อันแรกคืออันไหนอ่ะ เดี๋ยวดูกัน ถ้างั้นผมมาเล่น New and Shiny ก่อนละกัน ตัวใหม่ แล้วก็เปล่งประกายสินะ ว่าแต่ว่าจะเจอตัวของภาคนี้หมดเลยใช่ไหม บี บี Balloon Boy Toy Freddy Toy Bonnie Toy Chica และ Mangle ผมว่ามันคงจะไม่โหดมากเท่าไหร่ โอ้แต่มันมันไม่ได้เจอพับเพจเหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ โอ้ ป้าเอ้ย ไฮ อะไร อะไรคือคือคือ เปิดไฟกลางไม่ได้ โอ้ เฟดดี้หวัดดี นายน่ะ มาทำอะไรแถวนี้ อ่า ไม่ได้กินผมหรอก เออ จริง เฟดดี้ เออ เอ้ย เอ้ย แต่ แต่เหมือนกับว่า จะมีตัวมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนอะดิ ตัวอะไรคานท่อไม่รู้อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะ ยังไม่มีตัวไหนมาก็นั่นแหละ โอ้ ไฟกลาง โอ้ยหวัดดี บอนนี่ เฮ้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 ไม่เห็นน่ากลัวเลยแกอ่ะ โอ้ อุ้ย เฟดดี้หวัดดี ไอเอ้ย ผมว่าบอลลูนบอยมาแล้ว เชื่อผมปะ เอ้ย โอ้ย ผมจะหมุนเต็มหลอด แต่ว่ามันดึงกล้องผมลงอีกแล้วอ่ะ มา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  โอเค มันน่าจะไปพอดีมั้ง ส่วนฟ็อกซี่ก็มา ปึ๊บปึ๊บ เปิดไฟกลางไม่ได้ เปิดไฟกลางไม่ได้อาไฮอีกแล้วไฮ เฮ้ย เมงโก้อยู่ในห้อง อ่าทำอะไรผมไม่ได้หรอก จริง โอเค ไปละ ส่องไฟ ส่องไฟ มันไม่อยู่ ไฮบอลลูนบอยไม่เห็นจะเข้าห้องผมมาสักทีเลย โอ้หวัดดีบอลลูนบอย โอ้ สองตัว เกมบอลลูนบอยไปละ ใช่ไหม โอ้ย ทอยชิกา ผมว่ามันดึงกล้องผมแน่เลย แมงโก้เข้ามาอีกแล้ว โอ้ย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 แมงแมงแมงไม่นะเฟดดี้แกเข้าห้องฉันไม่ได้อย่างไรก่อนหน้านี้ฉันไม่เห็นแกเลยนะ ฉันเปิดไฟกลางไม่ได้อีกแล้ว ผมกลัวแมงเกิลจะเข้ามาห้อยหัวในห้องผม โอเค นี่แน่เปิดแฟลชย้ำๆเลยออกไปออกไปออกไป เออเข้าใจเปล่าที่นี่ถิ่นข้าไม่ให้เข้าโอเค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  ไม่มีอะไรเนาะไอกะบอนนี่ บ็อกซี่โอเค ฮัลโหล โอเคปุ๊บปุ๊บอ่ะบ็อกซี่เข้ามาในห้องไม่ อ่ะไม่ไม่ใช่ เมื่อกี้ เสียงจากไหนจู่ๆก็หายไปไวมาก แต่ไฟกลางเปิดไม่ได้โอเคไปแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลอะไรฮัลโหลอะไรฮัลโหลฮัลโหลอะไรไม่ต้องการเว้ย ต้องการคำสวัสดีจากแกบอลลูนบอย อะไรฮัลโหลโอ้ยโอ้ย ใส่ก่อน ไข่นิดนึงไข่นิดนึงสักสักนิดนึงโอเคปุ๊บปุ๊บโอเคไม่ได้กินผมหรอกจริงทอยเฟดดี้อ่ะ ผมรู้นะมันจะแห่ผมผมเคยไขนานมาแล้วโดนมันแห่ โอเค ปุ๊บปุ๊บอุ้ย มาจากไหนอ่ะ ฮัลโหล อยู่เฮีย คิดว่าจะสายไหม ผมไปโดนชิกะได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ สวัสดีบอนนี่ โอเค ปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้หลอกผมหรอกจริง แองเกิลมาเหรอ ป้าเอ้ย โอเคไปละ หมุน หมุนต่อครับหมุนต่อ โอ้สวัสดีบอนนี่บอลลูบอย โอ้สวัสดีเอ็ดดี้ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ โอเคโอ้สวัสดีชิกะ อุ้ย มือลั่น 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 อุ้ย มันไม่ได้ขำอยู่ในห้องเราใช่ไหม ออกไปเลย แมงเกิล สวัสดี บอนนี่ ฮัลโหล เพิ่งตีหนึ่งเอง เวลารู้สึกผ่านมานานมาก ซ้ายขวา โอ้ สวัสดี โอเค ไปละ ไปกลางเปิดไม่ได้เหมือนเดิม แต่ว่าผมไม่น่าจะบิดนานได้ ผมคิดว่าน่าจะมีตัวอยู่ตรงกลาง ปะ โอเค ไม่มี มีแค่เฟดดี้ที่อยู่ไกล นี่ก็ไขต่อเลยละกัน อ่าฮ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 ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ คืนนี้ผมใช้ไฟฉายเปลืองนิดหน่อยอ่ะ เพราะปกติผมไม่เคยใช้เปลืองขนาดนี้มาก่อนเลย โอเค เจ้าเฟดดี้ ฮัลโหล โอเค มันไม่ได้โผล่เข้ามาใช่ไหม โอ้ แมงเกิล โอเค ไปละ ต่อครับ หมุนต่อ ปุ๊บปุ๊บ ไปกลางเปิดไม่ได้ <laughs> อะไรไปขับมาถูทำไมบอลลูบอย อีกแล้วไฮ จะมาก็ไม่มา ขำอยู่นั่นแหละ โอ้สวัสดีเฟดดี้ โอ้ย นึงนึงปุ๊บปุ๊บโอเค เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คมาเลย ไปเลยนะทอยชิกะ โอเคปุ๊บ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 กดไฟฉายก่อนโอเค เกือบแล้ว กี้เสียงอะไรอ่ะกึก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  โอ้หวัดดีโอ้บอลลูนบอยโอ้แม่งมาหมดเลยปะเนี่ย โอเค โอ้โหใจเย็นดิ เร็วไม่ไหวแล้วของตีไปเลย โอเคไปโอ้ยเกือบแล้วโอ้ เกือบจริงโอ้โหแมงเกิลมา ขอเต็มสูบเลยปุ๊บไปละ โอเคโอเค โอเคไปละเอาหวัดดีเฟดดี้หวัดดีหวัดดีหวัดดีไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องการไม่ไม่ต้องการไม่ต้องการไม่ต้องการปุ๊บปุ๊บอ่า ยังไม่มาโอเคโอเคโอเคงั้นไข่ต่อแล้วกันนะ ปุ๊บปุ๊บอ่าโอเคหวัดดีบอลลูบอย เอ้าทอยบอดี้มาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นมาเลยนี่นะ โอเคหวัดดีเฟดดี้ โอ้ยอุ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 ้ยมันดึงมันดึงมันดึง โอเคฮัลโหลฮัลโหลอะไรต้องงาน ให้ ให้อะไรโอ้หวัดดี โอเคไปละ โอเคเมื่อไหร่ตีห้ากันนะ เปิดไฟกลางไม่ได้เปิดไฟเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วบอลลูนบอยแก โอเค ไฟกลางเปิดไม่ได้ ไขนิดนึง แล้วจ่อไฟกลางโอเคมีเฟดดี้มา โอเคสักสักครึ่งครึ่งหนึ่งนิดนึงประมาณนี้พอโอเคเรียบร้อย โอเค ตัวไหนมาอีกไหมโอเคไม่มีไขก่อนเลย โอเค คือคือคืออะไรไฮ ตีห้าแล้วตีห้าแล้วตีห้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ล้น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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค ซ้ายขวาซ้ายขวาไม่มีไปละหมุนต่อ เอาสักเท่านี้กัน โอเคสวัสดี ไปเลยนะ ไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้เลย แต่ไม่ชอบแกเลยโอเคไปละ ตรงกลางเปิดไฟไม่ได้แองเกิลมา ปุ๊บปุ๊บโอเค โอเคไปละสวัสดีเฟดดี้ โอเค ไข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 สักนิดนึงไขสักนิดนึงปุ๊บปุ๊บโอเคไม่ได้กินผมหรอกจริงเห็นปะ หกโมง อย่างเหนื่อยเลยอ่ะ โอเค ทำได้ดีตอนนี้ เธอถูกไล่ออกเหรอ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้ก่อนละกันตอนแรกอ่ะผมคิดว่าผมจะเล่นอ่า part ละสอง custom แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยากเกินไปอ่ะ ก็เอาเป็น part ละอันละเนาะแต่ว่า จะลงถี่ขึ้นละกันนะถ้าเกิดเป็น custom ไหน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะบ๊ายบาย